นี่ครับปลากั้งครับผม เต็มเลยครับ ได้แล้วนะครับผมนี่ โอ้ ปลาดุกครับผม ครับผมนี่ นะครับ ปลาดุกเมืองติดแป๊กเอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ผมมาเยี่ยมหาตาวันนะครับ ตาวันอยู่นี่นะครับ อยู่บ้าน เปิดพัดลม <laughs> นอนหลับ ตาวันหลับนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปก่อนเดี๋ยวก็มาหาใหม่นะครับ พอดีตอนนี้ตาวันหลับครับผม ครับ ครับผมจากที่ ผมไปหาตาวันตะกี้ครับ ตาวันนอนหลับครับผม แต่ว่า ตอนนี้ผมกำลังจะมาซอกป่ากับเสี่ยเอ็มเพื่อนนะครับ พอดีเสี่ยเอ็มเพื่อนบอกว่า ตาวันใครอยากกินลาบป่านะครับ วันนี้ก็เลยมาเซาะตอดแห น้ำแม่ปานนะครับ ตอดแหป่ามอนป่าเปลี่ยนนะครับ เป็นป่าน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำแม่ปาน ตาวันก็อยากกินลาบป่าก็เลยมาซอกป่า ปลามาใหญ่นะครับ เป็นปลาน้อยนะครับ ปลาตัวใหญ่มันมีแต่ว่า ผมว่าจะได้ก่อนนะครับ นะครับเป็นห้องน้ำแม่ปานนะครับผม ช่วงนี้เป็นหน้าฝนน้ำมันก็หนักหน่อยหนึ่งนะครับ เหมือนหน้าแรงครับผมหน้าแรงนี่น้ำแต่แห้ง นี่ต้นแห่เป็นการหากินแบบชาวบ้านนะครับเนี่ย เสาะป่าไปลาบตาวันครับผม ต้องเป็นเซียนมานะครับ ถึงจะได้กิน นะครับตอดไปแล้วผมว่าจะได้ก่อนนะครับวันนี้ ได้เหรอ อันนี้บอกไปเสี่ยเอ็มมันบอกว่าได้นะครับ ติดโอ้โหตัวใหญ่นะ โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่นะครับนี่ หลายตัวอยู่ เป็นปลาเปลี่ยนนะครับ เสี่ยเอ็มมันอยู่ดังลุ่มนะครับแต่อันนี้เป็นแผนสำรองครับผม ใส่เบ็ดกล่องจะล่อปลากั้งนะครับเดี๋ยวผมจะ เกี่ยวเหยื่อก่อนพอช่างเทินใส่เหยื่อไส้เดือน เดี๋ยวจะล่อปลากั้งในห้วยนี่นะครับ นี่ครับการเกี่ยวเหยื่อใส่เหยื่อไส้เดือนจะล่อปลากั้งห้วยครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะกล้องเหยื่อให้เสร็จหมดก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะ ไปถ่ายตอนที่เอาไปใส่กำหนึ่งนะครับ ช่างเดินได้เฮ็ดตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม กองไส้เดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นเบ็ดกองหรือว่าเบ็ดปลากั้งนะครับตอนนี้ผมจะลงไปใส่เนี่ยครับ ตัวห้วยเนี่ยครับ เป็นห้องห้วยนะครับนี่ ครับกำลังเสาะหาที่ห้อมใส่ ครับเอาคอเบ็ด คัดติ้มปลายเบ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงสายให้เข่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสียบ เข้าไปในจุดที่เราจะใส่นะครับ เสียบไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยเลยใส่เครื่องเบ็ดมันหลุดออกจาก หัวไม้นะครับแล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ใส่เบ็ดปลากั้ง วันนี้เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ นี่ครับใส่เบ็ดปลากั้ง <laughs> มีเป็นพงเป็นเลือบอะไรอย่างใส่เข้าไปได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ในโคยเสียบเข้าไปเลยนะ นี่นะครับ ก็ถ้ามันมี ที่อยู่เหมือนจะเป็นที่อยู่ดีๆอย่างเงี้ยครับ เป็นโพรงเป็นถืบเป็น เรื่องอย่างเงี้ยครับ ปลากั้งมันชอบอยู่ครับ ช่างเทินฮ้องว่าได้ป๋านะครับ
มีกะ
มี แต้มแรกครับผมปลาดุกครับนี่โชว์ อะไร
แข่งกดนะ
ฝีมือช่างเทินนะครับ
แข่ง
ไปใส่เบ็ดที่เหลือนะครับแล้วก็จะล่องมา ไล่ หอกกำลังนะครับว่าเบ็ดหลังไหนที่มันติดห้องครับ ตอนนี้ช่างเทินได้ไปแล้ว1ตัวนะครับ ได้ปลาดุกห้วยครับผม ปลาดุกเมืองครับ นะครับเบ็ดเหลื่อม4หลังนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับใส่ง่ายๆครับผม ใส่ ที่ไหนคิดว่าจะมีป่านะครับก็คือใส่ได้เลยนะครับ นี่ผมมาใส่เบ็ดปลากั้งห้วยนะครับ ที่นี่นะครับที่ผมใส่ ไว้แต่ป่าน้อยมันมาเล่นนะครับแต่ว่าผมเตียวมาปลากั้งนะครับ แหกน้ำขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าผมใส่ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นมาใจแหมกำหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยว ลงไปไกวที่ เบ็ดหลังแรกๆหลังก่อนๆที่ผมใส่ไว้นะครับ นี่ก็เป็นหลังหนึ่งนะครับที่ผมใส่ เดี๋ยวผมลองยกไว้นะ นี่ครับนี่ครับ ปลาอันนี้ตัวน้อยนะครับ นี่ ปลากั้งห้วยครับผม ครับ ติดครับผมนี่ผมปลากั้งครับผม ติดครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไปปลด นะครับตรงนี้มันหลังหนึ่งนะครับ หลังนึงครับ หลังนี้ก็ติดนะครับตัวใหญ่นะครับนี่ ปลากั้งครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไป ปลดทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่หลังนี้ก็ติดนะครับ ปลากั้งครับผมติด นะครับปลากั้งนะครับ แทบจะกู้หลังเลยนะครับ เดี๋ยวนี้แหมสองหลังนะครับ สองหลังนี้จะติดก้อนะครับ สองหลัง หลังแรกครับผม ติดครับผม หลังนี้ติดครับนี่ ปลากั้งเอา นี่ ปลากั้งครับผม
นอน
นี่อ่ะ
เลย
ปลดไปเอาเบ็ด นี่ครับช่างเทินกำลังปลดปลากั้งออกจากเบ็ดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เสียดายเหยื่อเขาหมดนะครับไส้เดือนหมดเดี๋ยวต้องปลาไส้เดือนมาเพิ่มนะครับ ออกได้เหรอ
เนี่ยเกี่ยวนี่ก็ตีเถอะ
ติดกะ ติดมั้งเหรอ เฮ้ ติดป่านะครับ <laughs> ติดโลกุหลังอะเนาะ ครับผม ปลากั้งห้วยครับผมนี่ ได้ตึงปลากั้งห้วยได้ตึงปลาดุกนะครับนี่ ปลากั้งมันลักษณะมันเหมือนปลาลิมก็อย่างนะครับแต่เพียงแค่ว่าตัวมันจะน้อยกว่านะครับ หลังนี้ติดนะครับนี่ เหมือนจะมาติดนะครับนิ่งกิ๊บเลยนะครับ
ออกไปแล้วอย่างเงี้ย
มีไหนพ่องเบ็ด เมื่อกี้นี่เหมือนใส่นะฮัลโหล ไม่เอา ติดก็ นั่นแหละ <laughs> ติดนะครับเนี่ย <laughs> ดูเหมือนจะมามีปลานะครับแต่ก็มีปลานะครับนี่ ใส่เบ็ดรอบแรกก็ได้นักแล้วนะครับได้หลายตัวแล้วนะครับนี่ ปลากั้งห้วยนะครับ นะครับใส่ที่เก่านะครับ ปลากั้งที่ว่ามันอยู่เนี่ยครับมันไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะครับบางทีมันจะอยู่กัน2ตัว3ตัวนะครับเขาก็ใส่ไว้ที่เก่าก่อนนะครับ น้ำตกธรรมชาติครับผม นะครับเป็นห้วย แต่ว่าอันนี้มันใช่น้ำตกนะครับเป็นน้ำที่เพื่อนเอามาใส่นานะครับในน้ำเหมืองแล้วก็ เพื่อนขว้างน้ำเหมืองขว้างหรือว่าระบายน้ำเหมืองขว้างลงในห้วยนะครับเพื่อนไหลลงสู่น้ำแม่ปานต่อนะครับ ปลากั้งนะครับที่ใส่เบ็ด เจ้าปลากั้งคือได้อยู่น้อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นรอบแรกนะครับตอนนี้คือเหยื่อหมดไส้เดือนหมดนะครับผมจะไป เซาะเหยื่อมาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่เบ็ดปลากั้งต่อนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปเซาะเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวมาปลากันรอบสองครับผม ครับ แปะ อันนี้แปะ
อันนี้ไก่เพิ่มไก่
ปลาเปลี่ยนไหมก่อนดีนะ แล้วมันได้ตัวใหญ่2ตัวกันเนาะ ปลา CIM เซาะ ปลาขาว
นี่เอง
ปลากั้งอู้น่าขนาดเลยปลากั้งในห้วยน่ะ
ต้มน้ำเลยอ่ะ
ตั้งเลยตั้งแก๊สฮะ ป่าในห้วยยะเดอห้วย ยะเดอ
ห้วยนั่นน่ะห้วยแซนน่ะกัดซอยรอบเดียวได้ปลาอันเนี้ย อันนี้ปลากั้งที่ผมใส่ตะกี้นะครับ
สู้เนี่ยเปิดมาว่าเตื้อไปนอน
แบบน้อยอยู่นะ <laughs> นอนรับไปอย่างบรรลับมาเหลือ
รับ
ว่าเลยตะกี้แม่ตัวกันรับเมื่อกี้
นอนครับ
นอนขาบนะ
เป็นไง
ลงได้ปะ
ต้อง
ได้แข็งแรงแข็งแรง
ตาวัน จะไปผ่าวันไหนก็14
ห้า
14ได้เปิดแล้วกะ แขนเป็นหาจำอันนะจำเลือดอันนะ
สี่แยกอะ
ที่ยา แกงยา
อุ้ยนอนลูกให้แก
เต้ย เห็บแต่นั่นน่ะ
ก็เห็บแต่ด้วยนะ
แต่ผู้วิ่งมาดี
เนาะเต็มนี่เนาะ เนาะ เต็มนี่พวกเขาโยนทางแก
โอ้เห็บมาเต็มบ้าน
อยู่ที่หนองอ่ะ
เอ๊ะมันอ๋อแม่นวดมานอนนี่แก
หมา
เปิงนะแกมันนอน
โอ้มาเข้าหูแต่
นอนหลับได้เด้อยี่นำเข้าหูเด้อ
มา
มาตะคืน เคี้ยวมาก แม่ของปูมีนักอะแม่แห้งอะ มีนักอะ
มีสอง นี่เหรอ
มี ใจขอหน่อยไปได้ มี
วันนี้เขาก็ป้อนมาให้มันกินอ่ะ
เกียวแม็กคนเท่าเกียวแม็ก ชื่ออย่างก็แม่นะ มีม เจ้าของตายไปเป็น กี่ปีนะ 4-5 ปี7 ปีแล้วกะ
กว่าอะไรกันเนาะ
กับโอลินอยู่ว่า7 ขวบแล้วเนาะ บ่าวน้อยอุวันเข้าไปว่า ก็จะมาจอยเบ็ดที่ ใส่ไว้ตะกี้นะครับ ใส่แล้วไว้ตอนนี้จะ ย้ายเบ็ดไปใส่แหมตีหนึ่งนะครับ ผมได้ใส่เบ็ดค้างไว้นะครับ แล้วก็มาใจรอบสองก่อนที่จะย้ายเบ็ดไปใส่ที่อื่นนะครับ ตอนนี้ได้ปลากั้งอยู่5 ตัวนะครับ ในรอบนี้ มีไก่
มีแค่หนูบุญยอกมันตัว
นะครับ อันนี้ก็เป็นนาข้าวนะครับ ซอใส่เบ็ดปลากั้งนะครับ ในห้องห้วยหรือว่าห้องรองตัว น้ำนานะครับ ที่ป้านาแหนมมาใส่นานะครับ เป็นบรรยากาศกลางต้งกลางนาครับนาขั้นบันไดครับนี่ครับ นะครับทางรูปนี้คือมันบาดสามารถที่ลงไปในห้วยได้นะครับ หญ้าเครือเขายังเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ขึ้นไปทาง เหนือบนแหมนะครับ ว่าทางนี้บ่สามารถใส่ได้ละ นี่ครับปลากั้งครับผม เต็มเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่นี่หลังนึงนะครับ นี่นะครับ คาดว่าน่าจะมีนะครับ น่าจะมีปลานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หลังนี้ดินแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับผมนี่ครับ ติดแล้วครับผม นี่ครับผม นี่หลังหนึ่งนะครับเบ็ดเอาแล้วครับติดครับผมติด นี่ครับได้นี่ตัวแล้วนะครับ <laughs> ปลากั้ง ตอนนี้ฝนฟ้าบ่ค่อยเป็นใจนะครับฝนกำลังจะตกลงมานะครับฟ้าห้องตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บเบ็ดแล้วก็ ถ้าติดปลาก็เอาปลาออกเลยนะครับแล้วก็จะเก็บเบ็ดเลยนะครับเลิกจ่อมนะครับเพราะว่าตอนนี้ ฝนจะตกแล้วนะครับ <laughs> ได้เยอะตัวน้อย ปลากั้งนะครับเดี๋ยวเก็บก่อน
นี่หลังได้นะ
ครับผมที่นี่ก็มีหลังหนึ่งนะครับ นี่พี่ใส่ไว้นะครับ โอ้ ปลาดุกครับผม นะครับ ปลาดุกนาครับผมนี่นะครับ
หลังว่าอุ้ยต้องลูกไป
เอา ดุกเมืองติดแปก เอาได้ก่อนติดแปก นะครับ หากินตามต้งตามนาครับหากินแบบบ้านๆนะครับ หากินกับธรรมชาตินะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะ น้ำมันไหลนักนะครับป่าที่มันอยู่ ตามน้ำใหญ่ๆนะมันก็จะ ขึ้นนะครับขึ้นตัวน้ำ นี่
โอ้นักมันแน่
ฮะเหรอ
โอ้ปลาดุกเมือง
เข้ามันสีไม่กี้แกมันตายนะ
อันนี้ผลงานของการจอมเบ็ด ซอบปลากั้งในห้วยนะครับนี่ครับเป็นผลงานวันนี้
มันตายเดี๋ยวที่ไหนป่ะ
<laughs> ว่ากันตายละ
เป็นปลากั้งปลาดุกได้หมดครับ โอ้ย นี่เด้อแกง ฮะ แปลงเมนูเฮีย
เป็นส้มไง
แกงส้มบ่อันนี้หมอป่าครับ
หมอ
หมอปลา หมอปลากั้ง
มือปากนะ
นะครับจะเอา <laughs> เอาปลากั้งห่อหมกครับนี่
หมอป่ามือปากหี
นี่ตับไป
มือปากหีมือปากหีเดี๋ยว
อันนี้อย่างก็
จับ
ซาปูแน่ครับนี่
มีแขกโต้งแต่เรา
มันลำอย่างตา
อย่างแน่นอน
ซาปูนะครับแค่ข่าวก่อน
นะครับ
กินกลางต้งกลางนา ซาปูครับ มกป่าแม่แม่ไปไหน แล้วเอาน้ำปลาขึ้นหวานนะ
เราบอกบ้านหมอ
มะนาวนะ อ่ะอ้อนมาปะ
อ้อนมาปิ๊กกับว่า
เออ ไม่อย่ามาฟังปีก
หมูนะ เออมึงอย่าเอาว่ามะนาว
มาเอาครับนี่ก็มีครับ
เดี๋ยวว่าจะเอาเสิร์ช
กันไม่อุ่นเบง
<laughs>
เลอะไม่รู้ผมตรงไง
ผมแม่จะคืนครับแม่ ครับ
ผมเนี่ยผมอยู่
ซาปู
อยู่ข้ามแตง
ไม่อุ่นเบง
แบบบ้าน
มันเราจะเกิด
บ่าบ้าโฮลี
แฟนเหรอลองมาอย่างที่ชื่อเป็นหอหมูจังวะ ที่มองไม่อุ่นเบงมาได้
ไม่อะไรแก
พูดมาเงี้ยเหรอ ไม่เงี้ยนะ
เนี่ยมันวิ่งไง
ไม่อุ่นเบงกับบ้านมันหลอลองอยู่ที่สมบ้านหอหมูอ่ะตัวอยู่ตึ๊ดก้อยห้องกับหมู
บรรยากาศตรงบนเมื่อค่ำครับนี่
เฮ้ยนี่คือมันหมอนของไอ้หรอ
นาเข้า
มันดี แล้วเนาะ
ห้างน้อยคอยรักกำลังจะมกปากกั้งนะครับ ปากกั้งที่ไปจอมเบ็ดมาตะกี้
ยินแต่ลิกม่วงนะเฮ้ย
ที่มาแผ่นมันหนูสัก
นี่ครับจะตามเครื่องมกปลากั้งนะครับ
ผมบอกแขแบบนะ
<laughs> ส่วนทางหลังนี่ย่างปลาดุก
นี่
เดี๋ยวให้เธอไปเอา
นี่ไง นะครับ อันนี้เป็นปลาดุกเมืองนะครับปลาดุกเมืองที่จอมได้ตะกี้นะครับ นะครับ บรรยากาศกลางนาต้งบน อันนี้ซาปูนา ตำน้ำพริกเจ้าหมกปลากั้งนะครับตอนนี้ เสียเอ็มครับ
เดี๋ยวขีบเอามีดนะมาเอาไปเอามีดไปขวามันนะ
เนี่ยครับ
ทุกวันลงสรุปสุดแสบก็ต้อง
อันนี้จะมกปลากั้งมีปลาโรดปลาดุกตัวนะครับ
ได้นอนฟรีเหรอ
เมนู บ้านๆ <laughs> บิมะนาวใส่ตัวก็ ชอบนางเกลืออะ ช่างเถินครับ เคยที่ไหนวะแปลงหินปูนไว้ที่ไหนวะพี่
ไอ้หลวงไอ้หลวงอยู่ว่าอูเด้อ
<laughs> เคยแม่ขี้โมกเดียวปีนี้น่าจะมีการเอาหัวมงจีนนะครับปีนี้
ฮะ
จะได้อ้อมุแล้วแก
ออมุออมุ
ขอให้หลวงคนเดียวเราเห็นนะ
ครับกำลัง ช่างเถินจีปลาดุก
ไป
ปีหน้าเอาเมียแน่นอนนะครับนี้
แน่นอนแน่นอนครับ
แน่นอน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ถ้าบอกเอาพุทธมันจะพุทธจะเอาเมียมาเหรอ
ถ้ามาเอา <laughs> ถ้ามาเอาเพื่อนอย่าเอาเมียมัน
คุณแผนคุณแผนคุณแผน
คุณแพน
คุณแผนเรียกว่าพี่
มาส่
คุณแผนเรียกว่าพี่อ่ะ
คุณแผ่นนั้นล่อผู้ย ล่อ เจอใส่ขุนแผนเล็กนี่เหรอวะ
เจอใส่ขุนแผนเล็กนี่หูเลี่ยง
อันนี้เป็นบรรยากาศบนที่ตรงโบสถ์นะครับ
บอกว่าบู
นี่ผมมา ปิกบ้านมาถึงมาลองใส่เบ็ดปลากั้งนะครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ได้ปลากั้งก็ ประมาณกิโลไปน่าจะได้นะครับ วันนี้ ไป ตอนแรกนะครับ ไปเซาะป่าก็บอกคิดว่ามันจะได้นักนะครับ ไปเซาะป่าว่าจะมาลาบเพื่อกับพวกอุยวันนะครับ หรือว่าตาวัน แต่ว่าปรากฏว่าไปเนี่ยมันได้ป่านะครับ ได้ป่านัก เลยจวนช่างเทินแล้วก็เสี่ยเอ็มนะครับ มา เซาะป่าแหมรอบหนึ่งรอบสองครับ รอบสองก็ได้ประมาณกิโลป่านะครับกำลังจะโมกกันกินที่ห้างนี่ครับ กิน เอาบรรยากาศครับผม กิน บรรยากาศกลางต้งกลางนาครับผม นะครับ เป็นกลางต้งบนนะครับ ที่ผมเคยมากินแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่มาได้นะครับ วันนี้บ่ได้เป็นบอร์ดช่างเทินแต่เป็นห้างข้าง ต่างนะครับ เป็นห้างของ CRM เองนะครับ เป็นห้างกินแบบบ้านๆกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับวันนี้
ผิดเดือนด้วย
เหอะจ่ายมาเลย
เซมหมกปลากั้งสุดหมกปลากั้งนี่มา เดี๋ยวน้ำหมกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาน่ากินก่อนนะครับ อันนี้ห่อหมกปลากั้งนะปลากั้งที่ว่าห่อหมกตะกี้นะครับ ตอนนี้สุก เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะแกะ กลิ่นหอมๆเนาะ
ที่แบบทำปลาสดๆนะมันลำน้ำหวานนะ
นะ อ่ะ
ยังนะ
โอ้โหพอหน้าแต้มเนาะนะ ห่อหมกปลากั้ง
แล้ว เอากันเด้อ
ขอจอนะ
หัวก่อนหัวเนี่ย
เดี๋ยวผมจะจิ้มห่อหมกปลากั้งนะ เนี่ยปลากั้ง ตัวงามๆ บนปลาลิม
เออ
นะ
อยู่เป็นตัว เป็นตัวใช่ไหมครับ
เข้า บ่อยแค่แหกินเป็นตัวเนี่ยครับ ห่อหมกปลากั้งใส่ตูนครับเนี่ย
ตายกันแล้ว แต่ถ้าว่าเขาจะผิดหูนี่ระวังดีๆนี่แน่
ฮอนนะครับผม
อย่างนั้นของทะเลแต่ว่าของสดๆมา
เด้อ เด้อเขาจะผิดหูระวังดีๆ
หมอครับ
โลละ100 ครับโลละ100ครับ
หวาน
เนาะครับ
ไหวไหมครับ
กินก็
หวานอ่ะ
ดูกิน
มาดอกมาดอก
ไอ้ยา พอละพอละ
ปลากั้ง อันนี้นะครับปลาทับทิม อันนี้บ่ได้จอมนะครับ เป็นปลาในบ่อที่เอาออกมาจะ เอามาต้มสดน้ำฮ้อนๆนะครับ นี่ ส่วนปลากั้งปลาที่จอมเบตะกี้ก็ เอามาห่อหมกนะครับ
นี่อยู่แว่แหวมันสั้นเนี่ย
อันนี้เป็น
นี่จบเป็นที่ไหน
นะครับ
ถ้าเป็นแต่งงานนี่กูจะ
เป็นปลาลาดหรือว่า
ได้ลางานก่อนมาด้วยกู
ปลาเล็ดปลากระทิงนะครับเนี่ยเป็นปลากระทิง
ไป แล้วอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะจิ้มปลากระทิงนะครับ
มีไหมนะ
คนนอกบ้านเฮาแก ก็หาห้องห้างไปตรงนี้ ขันลงไปบ้านไปยังกี่เนี่ยแต่มีแต่เกิด
เนี่ยครับปลากระทิงนะครับ
ว่าเด็กขี้กับเอิญได้
มันลำพวกชูรสเขาบอกขึ้นว่าจะเกิดแฝงหรอ
แม่นเลย
ปิ๊กบาบ้านตันอยู่ไง
โอ้โหบอกเอาละถึงการเจอละอ่อน
อ่อนนี่กับยินดูว่า
ไอ้กับคนใหญ่ไอ้กับไปเอาแล้วอ่อนปวด เนาะ
แล้วอ่อนบอกว่าคุณอยากไปแก
อันนี้แกงส้ม ปลาทับทิมใส่ตูนนะครับปลานิลปลาทับทิมเนาะใส่ตูน นะครับ ปลากั้ง นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับปลากั้ง เนี่ยครับ ปลากั้งที่ยังไม่ได้ทำเมนูนะครับปลากั้งเป็นครับผมนี่เดี๋ยวขังไว้ก่อนนะครับ ปลากั้งนี่เหมือนปลาหลิมนะฮะเหมือนปลาหลิมกูอย่างนะครับ แต่เพียงแค่ว่า มันตัวน้อยกว่าปลาหลิมนะครับ แต่ปลากั้งนี่มันจะอยู่ในห้วยนะครับในห้วยหรือว่าน้ำที่สะอาดนะครับที่มันอยู่ นะครับ เนี่ยผม อันนี้คือ ขังไว้นะครับมันน่าเกินนะครับ กินแบบบ้านๆครับผม
นะ อย่านะอย่านะมันแค่หนูด้วย
นะ
มาแต่งมาซอยเนาะ ปีนครับปีน มาแต่งมาแต่งมา
ปิ้นปลานิน โกน
แต่งนี่มาซอยเนาะ ครับ ว่าแกง
นะกินกันแบบบ้านๆนะครับ
ยำไก่วะ แต่ลู่ได้ครับผม
อากาศมันร้อนนะครับแก้เสื้อ หมดนะครับ
อุ้มจะตองเนาะ
หุ่นของแต่ละคนนี่ก็น่าวิ่งกันสัก10 กิโลต่อวันนะครับ
ว่าคำนี้นะ
มันหอมอ่ะ
หอมตั้งไหน มันหอมแบบธรรมชาติของมันอะ
อืม
หลาย
นี่ครับ
อะไรดิ
ตูนนะครับ
ฮัลโหล
ปลา
ไม่เลย
ป่าเผามาแล้วเนี่ยป่าเผา
กัง
ปลาเผาปลาเผา
อันนี้ป่าเผา เจษฎาป่าเผา เจษฎา ร้านปตทนะครับ
ทีแรกคนละการแล้วเลย
ปลาทับทิมครับปลาทับทิมเผา
ไอ้สูตรที่ไหนนะ
นะครับ ปลาทับทิม เผาฮอนๆครับ
แต่นี้ผมว่า
ที่อยากไปถ้าทีมาหน่อยเกมเรามา
จิ้มจุ่มเด้อครับ
บ้านนี้เอง
อ๋อ แห่ครับเนี่ย เมาปี้นั่นแค่แม่นะ ปี้เหรอ
ไอ้ซื้อบ้าน
กินสดสดอันนี้ครับเดี๋ยวจะจิ้ม
นะไอ้ว่าได้แก้ข่าวให้สักปีนะ
สด
เที่ยงสุด
เอาเลยเอาเลยเต็มที่เอา
พูด พ่อกับเด้อแมวออกได้ไง
จิ้มสดสดครับเนี่ย ป้า
มันแลกกันหนึ่งสั้นมาเถอะ
จวด
เด้
เสียดายจีน
สอรี่และอัลสลอย
อ่ะ
อัตโต
มาหน่ะหมอป้าหมอป้าหมอต้ม
อันนั้นเกลือมาชูรส
ชูรสชูรส
แย่เลยจะหมดอ่ะ
ต้นข้าวนะครับ ยอดน้ำค้างครับผม
ยัง
นะครับบรรยากาศ ตอน เมื่อค่ำเมื่อคืนครับผมตอนเมื่อค่ำเมื่อคืนบ้านนอกกลางต้งกลางนาครับอันนี้ห้างกลางนาครับผม นะครับ
เต็มแบบ
กินกับทีมงานจอมเบ็ดปลากั้งครับวันนี้ นะครับกลางนาเลยนะครับ จอมเบ็ดปลากั้งแล้วก็ ต้ม
แล้วเขา
ปลานิลนะครับต้มปลานิลปลาทับทิม
แบก
แล้วก็
แบกขวากันไปกันเรา
ล่าสุด ไปซื้อจินนะครับซื้อจินมาจุเด็กครับผม จุเด็กแล้วก็ย่างจิ้ม
กินได้ละ
กินกันนะครับเมื่อเด็กนะครับเป็นคลิปที่อยู่กับทีมงานช่างเทินเสี่ยเอ็มนะครับที่ว่าไปจอมเบ็ดปลากั้ง แล้วก็มา กินกันเมื่อค่ำนะครับทำเมนูแป่งกันนะครับคือมกปลากั้งนะครับผม ครับกลางโต้งกลางนาครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ รับชม คลิปจนจบคลิปนะครับผม เป็นคลิปบรรยากาศที่อยู่กลางโต้งกลางนานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ รับชมจนจบคลิปนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผมในการสร้างคลิปใหม่ๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้พอแหมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ